2. วิธีการจัดสรรคลื่นความถี่ การจัดสรรคลื่นความถี่มีทางเลือกหลักอยู่ 11 วิธีดังต่อไปนี้ 1. วิธีมาก่อนได้ก่อน First Come First Serve หรือ FCFS 2. วิธีการคัดเลือกเปรียบเทียบ Comparative Selection 3. วิธีการเปรียบเทียบไต่สวน Comparative Hearing 4. วิธีการประสานงานคลื่นความถี่ Frequency Coordination 5. วิธีการจัดสรรคลื่นความถี่ Frequency Assignment 6. วิธีการประมูล Auction 7. วิธีการเลือกแบบสุ่ม Lottery 8. วิธีการแบ่งขายคลื่นความถี่ Secondary Market 9. วิธีการโอนสิทธิ์การใช้คลื่นความถี่ Secondary Right 10. วิธีการจองคลื่นความถี่ Frequency Reservation 11. วิธีการจัดสรรพื้นที่ Zoning วิธีมาก่อนได้ก่อน เหมาะสำหรับการจัดสรรย่านความถี่วิทยุใหม่ให้กับผู้ขอที่พร้อมที่สุดโดยทั่วไป ไม่มีค่าธรรมเนียมใบอนุญาต จะมีเพียงค่าใช้จ่ายเพื่อการดำเนินการคำขอเท่านั้น ทั้งนี้หน่วยงานกำกับดูแลจะกำหนดมาตรฐานหรือคุณสมบัติขั้นต่ำไว้ และผู้ขอรายแรกที่มีคุณสมบัติผ่านเกณฑ์จะได้รับการจัดสรรความถี่ ทั้งนี้จำเป็นต้องมีการกำหนดปริมาณสูงสุดที่สามารถรองรับการจัดสรรคลื่นความถี่หรือการวางแนวทางควบคุมอื่นๆ เพื่อป้องกันการขอรับการจัดสรรเกินความจำเป็น และเพื่อเป็นการจัดสรรทรัพยากรคลื่นความถี่ให้เป็นไปอย่างเท่าเทียมและทั่วถึง วิธีมาก่อนได้ก่อนเป็นวิธีที่ง่าย และสามารถวางแผนได้ในกรณีที่มีผู้ขอรับการจัดสรรเป็นจำนวนมาก อย่างไรก็ตาม ไม่อาจรับประกันได้ว่าผู้ที่ได้รับการจัดสรรจะนำคลื่นความถี่ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และหากผู้ขอรับการจัดสรรนำคลื่นความถี่ไปใช้ล่าช้า ทำให้เทคโนโลยีที่จะนำมาใช้ล้าสมัย อาจส่งผลให้การใช้คลื่นความถี่ขาดประสิทธิภาพ วิธีการคัดเลือกเปรียบเทียบ การคัดเลือกเปรียบเทียบเหมาะสำหรับการจัดสรรย่านความถี่วิทยุใหม่เนื่องจากคาดการณ์ว่าคลื่นความถี่ที่มีอยู่เดิมจะไม่เพียงพอต่อความต้องการ ซึ่งมีวิธีดำเนินการ 3 ขั้นตอนดังนี้ การแสดงความสนใจ Expression of Interest โดยผู้ขอรับการจัดสรรจะแสดงคุณสมบัติพื้นฐานของตน การคัดเลือก Selection คือผู้ขอรับการจัดสรรส่งรายละเอียดเพิ่มเติมตามด้วยกระบวนการคัดเลือก การออกใบอนุญาต License การคัดเลือกเปรียบเทียบจะช่วยให้หน่วยงานกำกับดูแลได้รับข้อมูลเพื่อการตัดสินใจมากขึ้น และเป็นวิธีที่แสดงถึงความยุติธรรมได้ในระดับหนึ่ง แต่ต้องใช้เวลาดำเนินการและการวางแผนมากขึ้น วิธีการเปรียบเทียบไต่สวน การเปรียบเทียบไต่สวนคล้ายกับการคัดเลือกเปรียบเทียบ การคัดเลือกเปรียบเทียบหน่วยงานกำกับดูแลตัดสินใจเอง โดยที่ผู้ขอรับการจัดสรรไม่เห็นคำขอของผู้ขอรับการจัดสรรรายอื่นๆ แต่การเปรียบเทียบไต่สวนผู้ขอรับการจัดสรรเห็นคำขอของผู้ขอรับการจัดสรรรายอื่นๆ และสามารถวิจารณ์หรือให้ข้อคิดเห็นต่อคำขอของรายอื่นได้ด้วย กระบวนการของการเปรียบเทียบไต่สวนจะเปิดโอกาสให้มีการรับฟังความคิดเห็นอย่างน้อยหนึ่งครั้ง เพื่อให้ผู้ขอรับการจัดสรรนำคำขอของตน และสามารถร้องเรียนหรือโต้แย้งได้ บางครั้งการรับฟังความคิดเห็นอาจเปิดโอกาสให้กับสาธารณะ ซึ่งสาธารณะสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมในการโต้แย้ง หรือยื่นข้อมูลประกอบได้ การเปรียบเทียบไต่สวนเป็นกระบวนการที่ยุติธรรมและเป็นประชาธิปไตย แต่มีค่าใช้จ่ายสูง วิธีการประสานงานคลื่นความถี่ การประสานงานคลื่นความถี่ เป็นวิธีที่ทำให้ผู้ได้รับการจัดสรรคลื่นความถี่มีสิทธิ์ใช้ความถี่โดยปราศจากการรบกวนระดับรุนแรง โดยกำหนดให้ผู้ขอรับการจัดสรรคลื่นความถี่รายใหม่ต้องตรวจสอบก่อนว่า ระบบที่จะทำการติดตั้งจะก่อให้เกิดการรบกวนต่อการใช้งานคลื่นความถี่ของผู้ได้รับการจัดสรรที่มีอยู่เดิมหรือไม่ ทั้งนี้ผู้ขอรับการจัดสรรรายใหม่ จะต้องประสานงานและต่อรองกับผู้ที่ได้รับการจัดสรรรายเดิม และบางครั้งอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพื่อเปลี่ยนแปลงสถานีเดิมให้แก่ผู้ได้รับการจัดสรรรายเดิมด้วย ดังนั้นวิธีนี้จึงเหมาะกับกรณีที่มีผู้ขอรับการจัดสรรจำนวนไม่มาก วิธีการจัดสรรคลื่นความถี่ การจัดสรรคลื่นความถี่ คือการแบ่งย่านความถี่วิทยุออกเป็นย่านย่อยๆ และจัดสรรย่านความถี่ย่อยเหล่านั้นให้กับผู้ขอรับการจัดสรร หน่วยงานกำกับดูแลให้อิสระต่อผู้ได้รับการจัดสรรในการเลือกใช้อุปกรณ์และกระตุ้นให้ใช้เทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพ วิธีนี้เหมาะสมสำหรับกรณีที่มีผู้ขอรับการจัดสรรจำนวนมากกว่า ในวิธีการประสานงานคลื่นความถี่ วิธีการประมูล การประมูลเป็นวิธีที่สร้างรายได้ให้กับหน่วยงานกำกับดูแล และช่วยลดค่าใช้จ่ายในการจัดสรรคลื่นความถี่ เนื่องจากเป็นวิธี ที่ไม่มีค่าใช้จ่ายมาก ซึ่งจะทำให้ได้ผู้ประมูลที่เห็นค่าของการใช้คลื่นความถี่มากที่สุด ซึ่งหน่วยงานกำกับดูแลสามารถออกกฎระเบียบ เพื่อให้การใช้คลื่นความถี่เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ รายได้ที่ได้จากการประมูลจะครอบคลุมค่าใช้จ่ายทั้งหมด ในเรื่องของการออกใบอนุญาตและค่าใช้จ่ายอื่นๆ ในการจัดการประมูล และยังสามารถนำรายได้ส่วนนี้ไปพัฒนาเทคโนโลยี ที่ล้ำหน้าต่อไป การประมูลจะสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถทางการเงินของผู้ประมูล แต่มิได้สะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าของคลื่นความถี่ที่ใช้ ต่อสาธารณชนหรือความพึงพอใจของผู้บริโภค ผู้ชนะการประมูลจะต้องจ่ายเงินที่สูงมาก ทำให้เกิดภาระหนี้ที่สูงตั้งแต่เริ่มต้น และทำให้ไม่สามารถดำเนินการ ตามที่วางแผนเอาไว้ได้ นอกจากนี้การประมูล ยังเป็นการกีดกันผู้ประกอบการรายเล็กและผู้ประกอบการรายใหม่ในทางอ้อมด้วย การประมูลสามารถแบ่งออกได้เป็น 4 แบบดังนี้ แบบอังกฤษ เริ่มต้นการประมูลที่ราคาต่ำและค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนไม่มีคู่แข่ง แบบฮอลแลนด์ เริ่มต้นการประมูลที่ราคาสูงและค่อยๆลดลงจน ผู้ประมูลยินดีที่จะจ่าย แบบเปิดซอง ผู้เข้าร่วมการประมูลจะเขียนราคาประมูลที่ตัวเองยินดีที่จะจ่ายลงในซองปิดผนึก และส่งมอบให้คณะกรรมการดำเนินการเปิดซองพร้อมกัน ผู้ชนะการประมูลเป็นผู้ที่ให้ราคาสูงสุด แบบเปิดซองจ่ายรอง วิธีนี้จะเหมือนกับการประมูลแบบเปิดซอง ซึ่งผู้ ชนะคือผู้ที่ให้ราคาสูงสุด แต่จะจ่ายเงินเท่ากับราคา ประมูลของผู้ที่ได้ที่สอง การประมูลทั้ง 4 แบบสามารถแก้ไขหรือรวมกันได้เพื่อให้เกิดการประมูลที่เหมาะสมกับสถานการณ์ วิธีการเลือกแบบสุ่ม การเลือกแบบสุ่มเหมาะสำหรับกรณีที่การคัดเลือก ที่ศักยภาพทางเทคนิคของผู้ขอรับการจัดสรร ไม่สำคัญ โดยผู้ขอรับการจัดสรรมีโอกาสเท่าๆกัน ขั้นตอนการเลือกแบบสุ่มมีดังนี้ ประกาศย่านความถี่ที่จะจัดสรรและจำนวนผู้มีสิทธิ์ได้รับการจัดสรร ประเมินคุณสมบัติเบื้องต้นของผู้ ขอรับการจัดสรร เลือกแบบสุ่มโดยการจับฉลากหรือวิธีอื่น จากผู้มีคุณสมบัติเบื้องต้น วิธีการแบ่งขาย คลื่นความถี่ ผู้ได้รับการจัดสรร คลื่นความถี่บางรายอาจต้องการแบ่งขายคลื่นความถี่เพื่อกระจายความเสี่ยง ดังนั้นหน่วยงานกำกับดูแลจำเป็นต้องกำหนดเงื่อนไข เพื่อให้การใช้คลื่นความถี่เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ป้องกันการผูกขาดตลาด นอกจากนี้หน่วยงานกำกับดูแลต้องตรวจสอบสภาวะตลาด และปัจจัยที่มีผลกระทบต่อราคาคลื่นความถี่ เพื่อป้องกันการเก็งกำไร วิธีการโอนสิทธิ์การใช้คลื่นความถี่ บุคคลที่ 3 สามารถเช่าใช้ คลื่นความถี่ที่ไม่ได้มีการใช้งาน หรือยังไม่มีความพร้อมทางด้านเทคโนโลยีจากหน่วยงานกำกับดูแล หรือผู้ได้รับการจัดสรรคลื่นความถี่ วิธีการจองคลื่นความถี่ การจอง คลื่นความถี่เป็นวิธีที่หน่วยงานกำกับดูแลออกใบอนุญาต ให้ใช้คลื่นความถี่แก่ผู้ประกอบการ แต่อนุญาตให้ใช้คลื่นความถี่เพียงบางส่วน และถ้ากิจการไปได้ดีจะอนุญาตให้ใช้เพิ่มเติมได้ หากกิจการไม่ดีก็จะไม่จัดสรรในส่วนที่จองไว้ให้ วิธีนี้จะให้ความแน่ใจแก่ผู้ประกอบการว่าจะมีคลื่นความถี่ใช้เมื่อต้องการใช้เพิ่มเติม และทำให้ง่ายต่อหน่วยงานกำกับดูแลในการกำหนดย่านความถี่ และโอนความรับผิดชอบให้กับผู้ประกอบการในการจัดการ วิธีการจัดสรรพื้นที่ หน่วยงานกำกับดูแลจะทำหน้าที่กำหนดย่านความถี่โดยปล่อยให้การจัดสรรความถี่เป็นไปตามกลไกตลาด จากนั้นค่าธรรมเนียมความถี่วิทยุจะขึ้นอยู่กับย่านความถี่ที่ใช้งานเปรียบเสมือนราคาที่ดินที่ขึ้นอยู่กับที่ตั้ง 3. การบริหารคลื่นความถี่ตามหลักการของ ITU โครงสร้างองค์กรและกระบวนการการบริหารคลื่นความถี่ตามหลักการของ ITU สามารถอธิบายพอสังเขปได้ดังนี้ โครงสร้างและการประสานงาน Structure and Coordination งานและหน้าที่ความรับผิดชอบ ในการบริหารคลื่นความถี่ Spectrum Management Functional Responsibility ระบบการบริหารคลื่นความถี่ระดับชาติ National Spectrum Management System ตามมาตรฐาน ITU โครงสร้างและการประสานงาน การบริหารจัดการในการบริหารคลื่นความถี่ในหลายประเทศจะมอบหมายให้องค์กรเดียวกำกับดูแล การบริหาร จัดการการใช้ งานความถี่ทั้งหมด ในแนวทางนี้จะทำให้กระบวนการตัดสินใจและการจัดทำนโยบายง่ายไม่ซับซ้อน และในแนวทางนี้ อาจทำให้มีภาระงานมากเกินไป แต่สามารถลดภาระงาน ได้ด้วยการมอบอำนาจหน้าที่ให้กับคณะอนุกรรมการและคณะทำงานดำเนินการแทน ในบางประเทศมอบหมายองค์กรมากกว่า 1 องค์กร กำกับดูแลการบริหาร จัดการการใช้ งานความถี่ของชาติ แต่การที่มีองค์กรมากกว่า 1 องค์กรนั้นจะทำให้ เกิดการแบ่งอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบ จึงอาจเป็นผลให้เกิดความยุ่งยากในการประสานงาน และส่งผล ให้ไม่มีเอกภาพในการบริหารจัดการ